สวัสดีครับนักเรียนชั้นม.6 ที่รักทุกคนยินดีต้อนรับสู่วิชาภาษาไทยนะครับเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่เรียนกับคุณครูวิทย์และคุณครูจารุวรรณไปแล้วก็กลับมาพบกับคุณครูประจักษ์อีกครั้งหนึ่งวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้ในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างภาษากับความคิดความสัมพันธ์ระหว่างภาษากับความคิดนะครับ เช่นเคยครับเมื่อเจอหน้าครูสิ่งที่ต้องตามมาก็คือคำถามชวนคิด วันนี้คุณครูมาชวนนักเรียนคิดว่าเคยไหมที่นักเรียนไม่สามารถสื่อสารในสิ่งที่คิดออกมาได้ตามที่ต้องการ เน้นย้ำอีกครั้งกับคำถามชวนคิดเคยไหมที่นักเรียนไม่สามารถสื่อสารในสิ่งที่คิดออกมาได้ตามที่ต้องการ เช่นคิดอยากจะพูดสิ่งสิ่งหนึ่งแต่เมื่อพูดออกมาแล้วไม่ตรงกับความคิดตัวเองหรือในบางครั้งความคิด คิดไว้เยอะมากเลยแต่ไม่สามารถถ่ายทอดออกมาได้ ถ้านักเรียนเป็นแบบที่คุณครูพูดแสดงว่าตอนนี้ภาษากับความคิดของนักเรียนไม่สัมพันธ์กันต่อไปจะเป็นการค้นคำวิเคราะห์ความครับเมื่อเปิดพจนานุกรมคำว่าภาษาหมายถึงวงเล็บ1คือคำที่1ความหมายที่1ของคำว่าภาษาที่ปรากฏในพจนานุกรมและเป็นนอหนูจุดนอหนูจุดคือชนิดของคำนอหนูคือคำนามนะครับภาษาหมายถึงถ้อยคำที่ใช้พูดหรือเขียนเพื่อสื่อความ คำต่อไปครับคำว่าความคิดเมื่อเปิดพจนานุกรม เป็นความหมายที่1ของคำว่าความคิดในพจนานุกรมเป็นคำนามความคิดหมายถึงสิ่งที่นึกรู้ขึ้นในใจเมื่อนำมารวมกันครับภาษากับความคิดหมายถึงความสัมพันธ์ของการใช้ภาษาเป็นเครื่องมือในการแสดงความคิด ภาษาพัฒนาความคิดและความคิดพัฒนาภาษาได้อย่างไร นักเรียนเคยสงสัยไหมว่าภาษาพัฒนาความคิดแล้วความคิดมันพัฒนาภาษาได้อย่างไรทั้งที่ภาษากับความคิดอาจจะไม่เกี่ยวข้องกันในความหมายของนักเรียนหรือในมุมมองของนักเรียนเลยวันนี้เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนักเรียนรู้ไหมว่าเขาคิดอะไรอยู่นักเรียนเห็นภาพทางซ้ายมือใช่ไหมครับเป็นสมองของคนครูอยากจะถามนักเรียนว่าถ้าไม่มีข้อความอะไรบอกเลยถ้าเขาไม่พูดกับนักเรียนเลยนักเรียนรู้ไหมว่าเขาคิดอะไรอยู่หรือเอาง่ายๆก็ได้นักเรียนมองมาที่คุณครูนะครับนักเรียนรู้ไหมว่าคุณครูคิดอะไรอยู่นักเรียนจะทราบไหมครับถ้าครูไม่บอกจะไม่มีทางทราบได้เลยว่าครูคิดอะไรอยู่เพราะความคิดจัดเป็นนามธรรมความคิดเป็นนามธรรมการจะทำความคิดให้กลายเป็นรูปธรรมได้นั้นจะต้องผ่านการสื่อสารไม่ว่าจะเป็น การเขียนหรือการพูด มนุษย์แสดงความคิดออกมาได้โดยการกระทำและการใช้ภาษา ผู้อื่นอาจจะไม่เข้าใจในความคิดของเราได้ในขณะนั้น เขาไม่เข้าใจว่าเพราะเหตุใดเราจึงกระทำเช่นนั้น การอธิบายจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้บุคคลอื่นเข้าใจในความคิดและการกระทำของเรา เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ความคิดจัดเป็นนามธรรม ถ้าอยากให้ความคิดกลายเป็นรูปธรรมได้นั้น จะต้องมีการอธิบายทั้งการพูดและการเขียน การใช้ภาษาเพื่อแสดงความคิดหรืออธิบายความคิด นอกจากจะช่วยให้ผู้อื่นเข้าใจแล้ว ยังช่วยให้ผู้ใช้ภาษาได้มีโอกาสในการขัดเกลาความคิดของตนเองให้แจ่มชัด และแหลมคมยิ่งขึ้นด้วย ความจริงข้อนี้เห็นได้ชัดเมื่อเราจำเป็นจะต้องพิจารณาปัญหาบางอย่างที่ตนเองคิดว่าเข้าใจดีแล้ว แต่เมื่อถึงคราวที่จะต้องชี้แจงให้คนอื่นเข้าใจ ไม่ว่าจะเป็นในด้านการพูดหรือการเขียนบางคนอาจทำได้ไม่ดีนะ นักเรียนเคยเป็นไหมครับ ที่นักเรียนมั่นใจว่าเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดี แต่พอถึงเวลาคุณครูถามว่าแล้วยังไงต่อจงอธิบายให้ครูฟัง นักเรียนไม่สามารถสื่อสารออกมาได้ หรือนักเรียนไม่สามารถแสดงความคิดของตัวเองให้คุณครูและเพื่อนร่วมชั้นเรียนเข้าใจได้ ขณะพูดหรือเขียนอาจเกิดปัญหาและอุปสรรค จนทำให้กลับมาย้อนคิดว่า แท้จริงแล้วเราหาได้เข้าใจอย่างแจ่มชัดไม่ จึงต้องทบทวนอีกหลายครั้งหลายหน กว่าจะกล่าวได้ว่าเข้าใจปัญหานั้นอย่างแท้จริง และในขณะที่มนุษย์กำลังใช้ความคิดนั้น ย่อมใช้ภาษาเป็นเครื่องมือในการคิดไปด้วยโดยอัตโนมัติ ภาษาจึงเปรียบประดุจเงาที่ติดตามไปกับความคิดตลอดเวลา นักเรียนลองทบทวนตัวเองดูนะครับว่าขณะที่นักเรียนคิดอยู่ นักเรียนได้พยายามใช้ภาษาเพื่อแสดงออกมาด้วยหรือเปล่า ถ้านักเรียนทำอย่างนั้น นั่นหมายความว่า ความคิดกับภาษาเหมือนเงาติดตามตัวกันตลอดเวลา พระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ได้ส่งพระราชนิพนธ์กลอนไว้ความว่า ภาษาเปรียบเทียบกล้องส่องความคิด ภาพน้ำจิตอาจเห็นได้เด่นใส ถ้าเขียนพูดปูดเปื้อนเลอะเลือนไป ก็น้ำใจรือจะแจ่มอแรมฤทธิ์ เงาพระปรางวัดอรุณอรุณส่อง ย่อมผุดผ่องกว่าเงาแห่งเตาอิฐ ก็คำพูดนั้นเล่าเงาความคิด เปรียบเหมือนพิษพักชะโงกกระโหลกทึก ถ้าความสามารถในการคิดของผู้ใดมีอยู่อย่างจำกัด ความสามารถในการใช้ภาษาก็พลอยจะถูกจำกัดไปด้วย แต่ถ้าความสามารถในการใช้ภาษามีอยู่อย่างจำกัดแล้ว ความสามารถในการคิดก็จะถูกจำกัดลง อันเป็นผลต่อเนื่องเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ ในทางตรงกันข้าม ถ้าบุคคลใดมีความสามารถสูงในการคิด บุคคลนั้นก็จะพลอยมีความสามารถสูงในการใช้ภาษา ซึ่งมีผลต่อเนื่องทำให้ความสามารถในการคิดสูงตามไปด้วยเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่เช่นเดียวกัน นักเรียนอาจจะยังไม่เห็นภาพ เดี๋ยวเรามาดูว่าคำว่าปฏิกิริยาลูกโซ่ระหว่างความคิดกับภาษาเป็นเช่นไร นักเรียนสังเกตไหมครับว่าภาพที่ครูนำมาให้มี2ภาพด้วยกัน รูปที่1ความคิดไม่ถูกจำกัด และรูปที่2ความคิดถูกจำกัด นักเรียนสังเกตรูปที่1ไปพร้อมกันนะครับ รูปที่1เป็นวงกลม เส้นของวงกลมเป็นเส้นประ นั่นหมายความว่ามันสามารถออกจากวงกลมได้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ สังเกตไหมครับว่าเมื่อความคิดไม่ถูกจำกัด พัฒนาขยายวงได้ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ภาษาก็พัฒนาตามไปด้วยเช่นเดียวกัน แต่ในรูปที่2ครับ สังเกตวงกลมครับเป็นเส้นไม่ใช่เส้นประอีกต่อไป เมื่อวงความคิดถูกจำกัด วงภาษาก็จะถูกจำกัดให้เรียวลงได้ นักเรียนสังเกตภาพที่2นะครับว่าวงกลมจะค่อยๆเล็กลงเล็กลงเล็กลงและเล็กลงในที่สุดนะครับเมื่อหลายๆคนใช้ความคิดในการแก้ปัญหา ภาษาจะมีบทบาทที่สำคัญยิ่ง เพราะผู้ร่วมแสดงความคิดเห็นแต่ละคนจะแสดงความคิดออกมาเป็นคำพูดเพื่อให้ผู้ร่วมคิดในขณะนั้นได้ยินตลอดเวลาที่แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน ต่อไปจะเป็นตัวอย่างการใช้ภาษาในการคิดแก้ปัญหาร่วมกันในประเด็นของการใช้ความคิดเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ภายในบริเวณโรงเรียนนะครับ เรามาดูกันนะครับ ซ้ายมือจะเป็นแผนภาพความคิด ด้านขวามือจะเป็นข้อความที่บุคคลคนนั้นเป็นคนพูด วิทย์ พูดว่าเราทั้ง4ได้รับมอบหมายจากชมรมให้ช่วยกันคิดว่าในวันต้นไม้แห่งชาติเราจะปลูกต้นไม้อะไรดี ซึ่งปลูกบริเวณสองข้างทาง ตั้งแต่ประตูใหญ่จนถึงอาคารเรียน ผมอยากทราบว่าพวกเราคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ เมื่อเราวิเคราะห์คำพูดของวิทย์จะพบว่าวิทย์พูดโดยเริ่มจากการกล่าวถึงพันธกิจที่ได้รับมอบหมาย และชักชวนให้คนอื่นร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับ คนที่สองนบพูดว่าเราต้องไม่ลืมนะว่า4 ปีที่ผ่านมาพอเข้าพรรษาเราก็ปลูกต้นไม้สุดท้ายก็เฉาตายหมด อันนี้คือคำพูดของนบ เราสามารถวิเคราะห์ได้ว่านบพูดในเชิงการตั้งข้อสังเกตจากข้อเท็จจริงที่พบ เป็นการย้อนไปในอดีตที่ไม่ค่อยดีนัก ความคิดเช่นนี้อาจส่งผลต่อความคิดของผู้อื่นให้รวนเรได้ ต่อไปมินนะครับคำพูดของมินบอกว่าก็มันจะงามได้อย่างไร ในเมื่อไม่มีคนดูแลอย่างจริงจัง วันหยุดก็ไม่รู้ว่ามีใครมาดูแลหรือเปล่า เด็กๆบางคนก็ชอบเข้าไปเหนี่ยวกิ่งต้นไม้ ป้ายห้ามก็ไม่มี รั้วล้อมก็ไม่มี ถามเด็กๆทางบ้านว่าทำแบบนี้หรือเปล่าครับ ไปปีนต้นไม้ที่โรงเรียนหรือเปล่า ตอนเช้าเข้าแถวหน้าเสาธงนั่งถอนหญ้ากันหรือเปล่า เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับคำพูดของมินแสดงความคิดจากการถูกกระตุ้นจากความคิดของนบ ทั้งยังมีท่าทีว่าจะแสดงความคิดไปไกลจากประเด็นที่กลุ่มกำลังพิจารณา นักเรียนสังเกตไหมว่าการแสดงความคิดของวิทย์ การแสดงความคิดของนบและมิน แต่ละคนล้วนแสดงความคิดออกมาเป็นภาษา และภาษานั้นก็บ่งบอกลักษณะของคนที่แตกต่างกัน บ่งบอกรากฐานการคิดที่แตกต่างกันนะครับ การคิดของมนุษย์เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นภายในสมอง และพัฒนาเป็นกระบวนการคิดเพื่อแสวงหาคำตอบ โดยใช้ถ้อยคำภาษาและเรียบเรียงถ่ายทอดความคิดเป็นภาษา เพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจตรงกัน จึงกล่าวได้ว่า มนุษย์ใช้ภาษาและความคิดควบคู่กันมาโดยตลอด เป็นความสัมพันธ์ของภาษากับความคิด เราไม่อาจปฏิเสธได้เลยว่า ทุกคนเมื่อมีความคิดเราต้องใช้ภาษาในการถ่ายทอด เพื่อให้บุคคลอื่นได้เข้าใจในสิ่งที่เราคิดนะครับ ดังนั้นความคิดกับภาษาจึงเปรียบเสมือนเงาตามตัวของกันและกัน
และก่อนที่เราจะไปพบกับคำถามท้ายบทเรียนนะครับ เรามาทำแบบทดสอบเพื่อทบทวนความรู้ว่าหลังจากที่เรียนมาแล้วเนี่ยนักเรียนเข้าใจหรือไม่เข้าใจอย่างไร เพื่อจะนำไปทบทวนเพิ่มเติมหลังจากที่ รู้คะแนนของตัวเองแล้วนะครับ ข้อสอบในวันนี้ครับเป็นข้อสอบแบบถามตอบนะครับ เป็นเขียนตอบสั้นๆนะครับ ถ้าพร้อมแล้วข้อที่1ครับคำถามข้อที่1ถามว่า การแสดงความคิดเห็นให้ผู้อื่นเข้าใจแจ่มแจ้งมากที่สุดควรใช้วิธีใด การที่เราเนี่ยจะแสดงความคิดเห็นเพื่อให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งชัดเจนมากที่สุดควรใช้วิธีใด ให้นักเรียนคิดแล้วตอบได้เลยนะครับ ครูจะให้เวลาประมาณ 20 วินาทีครับผม อย่าลืมนะครับโจทย์ถามว่าการแสดงความคิดเห็นที่ทำให้ผู้อื่นเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งมากที่สุดควรใช้วิธีใด ควรใช้วิธีใดนะครับ และคำตอบของข้อที่1ก็คือ เราจะต้องใช้การพูด นักเรียนรู้หรือไม่ว่าทำไมเราต้องใช้การพูดครับ เพราะกระบวนการพูดเนี่ยเป็นกระบวนการถ่ายทอดสารและสาระ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิด ถ่ายทอดความต้องการจากบุคคลหนึ่งไปสู่บุคคลหนึ่ง นอกจากความรู้สึกนึกคิดความต้องการยังมีความรู้อีกนะครับ ที่ถ่ายทอดจากคนคนหนึ่งไปสู่คนคนหนึ่ง โดยใช้สื่อที่เรียกว่า อาจจะเป็นเช่นถ้อยคำ น้ำเสียง อากัปกิริยาต่างๆ เพื่อให้ผู้ฟังรับรู้และมีการตอบสนองตามที่ผู้พูดต้องการ การพูดเป็นการสื่อสารหรือการถ่ายทอดที่ทำให้ผู้ฟังกับผู้พูดเนี่ยเข้าใจกันได้มากที่สุดครับผม ข้อที่2นะครับคำถามสั้นนิดเดียวแต่คำตอบเนี่ยต้องใช้การสังเคราะห์วิเคราะห์อย่างมากเลยนะครับคำถามถามว่า ความคิดหมายถึงอะไร ความคิดหมายถึงอะไรให้เวลา30วินาทีครับผม และความคิดนะครับหมายถึงผลของกระบวนการติดตามนัยยะแห่งความคิดของมนุษย์รู้จักคิดมาตั้งแต่เด็กและพัฒนาความคิดสลับซับซ้อนขึ้นตามวัยบางเรื่องเนี่ยคิดได้สำเร็จบางเรื่องคิดไม่สำเร็จทั้งที่ขึ้นอยู่กับกระบวนการคิดและปัจจัยต่างๆหลายประการคนที่ไม่ชอบใช้ความคิดสมรรถภาพทางความคิดก็จะเฉื่อยชาอย่างที่เรียกว่าคนสมองไม่ดีนะครับหรือคนที่หัวทึบการคิดเป็นทักษะอย่างหนึ่งซึ่งพัฒนาได้ผู้ที่มีทักษะในการคิดสูงย่อมมีความคิดที่มีคุณภาพสูงความคิดที่มีคุณภาพสูงจะช่วยแก้ปัญหาต่างๆได้ครับผมถามไปแล้วว่าความคิดคืออะไรข้อที่3ครับใกล้เคียงกันถ้าไม่ได้เรียนมาก่อนแยกไม่ออกแน่นอน การคิดหมายถึงอะไร การคิดหมายถึงอะไร นักเรียนตอบได้ไหมเอ่ย การคิดนะครับการคิดเนี่ยก็จะหมายถึงกระบวนการทำงานของสมองที่เกิดขึ้นเมื่อมีสิ่งหนึ่งมากระทบกับประสาทสัมผัส และประมวลความรู้กับประสบการณ์เดิมแล้วจะทำให้ได้คำตอบในสิ่งที่คิดนะครับผมเห็นไหมว่าความคิดกับการคิดมีความแตกต่างกันหลังจากวันนี้ไปแล้วนักเรียนจะต้องเลือกใช้คำให้ถูกต้องว่าตกลงว่าเป็นการคิดหรือเป็นความคิดกันแน่นะครับข้อที่4ครับองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้เกิดความคิดคืออะไร องค์ประกอบสำคัญที่ทำให้เกิดความคิดคืออะไรนักเรียนลองคิดสิครับผมก่อนที่คุณครูจะเฉลยว่าองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้เกิดความคิดคืออะไรกันนะ และองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้เกิดความคิดก็คือการรับรู้และเกิดจินตนาการเกี่ยวกับสถานที่สิ่งของหรือสิ่งที่มีอยู่รอบตัวซึ่งเป็นการรับรู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไรการรับรู้ดังกล่าวเนี่ยจะนำไปสู่การคิดในเรื่องเหล่านั้นนะครับนอกจากนี้ครับความรู้ที่ได้รับในชีวิตประจำวันจะทำให้เกิดมโนทัศน์ การคิดในลักษณะนี้จะมีอยู่บนพื้นฐานของความรู้ที่ได้รับนะครับสรุปสั้นๆว่าองค์ประกอบสำคัญของทำให้เกิดการคิด ทำให้เกิดความคิดก็คือการรับรู้และการเกิดจินตนาการเกี่ยวกับสิ่งสิ่งนั้นนะครับผมและข้อสุดท้ายข้อที่5นะครับ มนุษย์ สามารถแสดงความคิดออกมาเป็นภาษาได้เพราะเหตุใด มนุษย์สามารถแสดงความคิดออกมาเป็นภาษาได้นั้นเพราะเหตุใดนักเรียนลองคิดตามครูสิครับว่า มนุษย์ของเราหรือเรานักเรียนเนี่ยจะแสดงความคิดออกมาเป็นภาษาได้เพราะอะไรเอ่ย และคำตอบของข้อนี้ก็คือ เพราะภาษาเป็นระบบสัญลักษณ์ที่มีเกณฑ์กำหนดควบคุมไว้ให้มนุษย์ได้เรียนรู้และถ่ายทอดนะครับผม และนี่คือทั้ง 5 ข้อของการทบทวนเรื่องภาษากับ ความคิดของเรานะครับ ถ้านักเรียนยังทำไม่ถูก นักเรียนกลับไปทบทวนบทเรียนก่อนหน้านี้แล้วกลับมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับสำหรับคำถามท้ายบทเรียน
และก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับนักเรียนเรามาสู่ช่วงของกิจกรรมท้ายบทเรียน ให้นักเรียนทำผังมโนภาพของตนเองเกี่ยวกับเรื่องที่สนใจ จากนั้นนะครับให้เรียบเรียงเป็นข้อความที่ชัดเจนตามผังมโนภาพนั้น อีกครั้งหนึ่งครับเน้นย้ำว่าต้องทำอะไรในคาบเรียนนี้ ให้นักเรียนทำผังมโนภาพของตนเองเกี่ยวกับเรื่องที่สนใจ จากนั้นนะครับให้เรียบเรียงเป็นข้อความที่ชัดเจนตามผังมโนภาพนั้น เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนหลังจากเรียนรู้กับคุณครูประจักษ์ไปแล้วนะครับ หากนักเรียนยังไม่เข้าใจ นักเรียนสามารถนำหนังสือเรียนมาทบทวนต่อได้นะครับ และครูเน้นย้ำเสมอว่า การเตรียมตัวดีมีชัยไปกว่าครึ่งสำหรับวันนี้เวลาของคุณครูหมดลงแล้วนะครับ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน